ไม่รู้เลยคู่รักป้ายแดงเปิดตัวไปแล้วหมาดๆแท้จริงซุ่มคบกันมานาน1ปีแล้วค่ะ เพิ่งมีข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปหมาดๆเมื่อช่วงสิ้นปี 2023 ที่ผ่านมาสำหรับคู่รักป้ายแดงพระเอกช่อง7แชปวรากรและนางสาวนาไรซ์ไอซ์อธิชนันแม้ว่าฝ่ายชายจะอายุน้อยกว่าแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคปัญหาใดๆค่ะคบกันมาก็ไม่มีการงอแงล่าสุดไอซ์อธิชนันได้อวดภาพสุดหวานดินเนอร์มื้อค่ำสุดฟินริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อฉลองรักครบรอบ1ปีค่ะพร้อมกับข้อความสุดหวานว่ากลับมาที่เดิมกับคนเดิมเพิ่มเติมคือ1ปีแล้วด้านหนุ่มแชปก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพว่า1ปีเหมือน10ปียินดีกับความรักของทั้งคู่ด้วยค่ะ